สวัสดีค่ะ มาดูไก่อบ อืม หิวหิวหิวนะคะ อ่ะ กลับจากพาเด็กไปเที่ยว ก็มาต่ออาหารนะ เด็กก็หิวแม่ก็หิว นี่เลย อบไก่กับหม้อไร้น้ำมัน ร้อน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 ๆใหม่ๆเลยจ้า มาทางนี้ทางนี้อ้าวอาหารของเราวันนี้นะคะ อันนั้นฝรั่งนะคะมันหมู ไก่อบสลัดป้าป้าไม่เอาซอสสลัดอ่ะ ส้มตำยายจ๋าจ้า สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ มาเจอกันหลังบ้าน หิวหิวหิวเด็กก็หิวนะคะ อ่ะเด็กๆไม่ได้เอามิกกี้ซอสมายายดาไปเอามิกกี้ซอสดิลูก
Mayonaise.
Ja, mayonaise. Maxim kan je mayonaise halen voor papa? Ja, ik heb gezegd kan sla saus halen, papa niet.
Mama,
เอา ไหมคะ
waarom heb je de, waarom heb je de botten niet uitgedaan?
โหแห้งหน่อยสิลูก
Dan kan ik dat zacht eten.
เอาไม่มาม่าอยู่ทำไมไม่เอากระดูกออกให้ฉันพะนะ เอาไหมเนี่ย <laughs> ลูกฝรั่งสั่งจัง มาม่ามีเวลาไหมเนี่ย หิวหิวจะเป็นลมแล้วเนี่ย ได้ยินลูกฝรั่งสั่ง ไหมพี่น้องเอ้ย
Dank u, Jada.
มักซิมกับมายองเนส halen voor papa ยายได้หานี่มาหายายนี่ลูก ก็ไม่ชี้โอเคมาสลัดอยู่ไหนเอ่ย
ถ้าเราก็ไม่เห็น
อ่า นู่นไงเห็นลูก อืมอ่ะยายหยิบให้ โอ เค
Pak met een handje.
มักซิมจับแล้วแห้นแบบนี้ อืม
Dat is non.
ไม่ว่าจะเช็ค Laat maken dan moet geen eten, oké?
Zij laat me gewoon sterven dan.
Ja, ik je slap ik maar gemaakt. เอาไม่บอกให้ปล่อยฉันตายใช่ไหมพะ นะลูกอ่ะ
Dank u voor de mayonaise.
<laughs> ฟังเด้อพี่น้องจ๋าไม่เอากระดูกไก่ออกให้ อย่ากันตกสลับดูนลูก ใช้มือจับเลย อย่าได้แห้นไก่ให้ดูดิ จับมือขึ้นมา หยิบขึ้นมาแล้วแห้นแบบเนี้ย อย่างเงี้ย อืม สองมือ
Zo, sla.
อืม มือเลย ปู่ยังไม่หิวนะคะ เอาแต่นอนคุณปู่ฉัน อืม
Dank u voor de mayonaise. Ga ik jouw mayonaise nou, joh, in de frigo?
มักซิมเอามายองเนสให้ป๊าป๊าหน่อยลูกคุณ เก่ง
Ja, ik kan hier niet bij.
จังคือ
En een kleine lepel daarvoor.
อืม
Is lekker niet?
นี่ป๊าป๊า
Ja.
อืม
Maar
Hier sla maken hem ja Nico uh, wat is dat? Salmon.
Dat is toch zalm?
Hm? Ja, bang.
De frigo hier.
In salad.
Ah.
อืม
Is te laat.
ตอนนี้เท่าไหร่อ่ะ Hoe laat เนาะแป๊บอยู่
Ik weet niet.
อืม ไก่นุ่มนะ อร่อย จับแห้งแบบเนี้ย อือ หื
Vijf, vijf voor vijf.
อ เนี่ย
Ja.
ฝรั่งน้อยแห้งไก่ไม่เป็น Thank you
Mm.
เย็นแล้วเริ่มเย็นแล้วลูกหมูไก่มันร้อนไง
Dankjewel.
อืมโอ้ยเรียบร้อยเคลียร์รีบๆทั้งผัวทั้งลูกนะฮะกินตำแตงจวดๆด้วยกัน
โอ้ร้าน
เนี่ยมันร้อนเนี่ยไม่มีใครกระดาษทิชชู่มาเลยอ่ะ อืม
แล้วเขาไปอีกกระดาษที่ดู
อือหืออือ
P T V's. Ik heb nog gevraagd voor tv stopte.
ออกด้านนู้น
Waarom staat hij nog op?
Ik heb die aangedaan.
Omdat Jaan dat Jaan doet, doet jij die niet uit.
Wie vraagt me dat uit te doen? Niemand.
Ja, ik heb dat straks gezegd, gewoon naar buiten, doe alles uit.
Niet waar. Niet waar.
Ja, dat P T V.
อือฮึ เวลาปิดทีวีก่อนปะพอดีไม่ได้กินสักที อืมกระดาษทิชชู่ลูก อย่าโซ่นะฝึกแล้วลูก อืมโตแล้วหมาม่ายังแทะให้อยู่ โครสขนุกกันลูก เอากากไก่ให้หมาม่าหน่อยดิใส่ส้มตำขอบคุณครับ อืมสับสับนั่งมางี้
Dank u.
อืม นั่นแหละ จัดการเลยแห้นเลย อืม มีกากไก่กับตำด้วยนะฮะ ไม่หมด สดน้ำปลาร้าเยอะๆอืมอยากกินส้มตำไหม
อืม
อืมไม่เอา
ไม่ มันเทะ
มันเผ็ด
De botten.
กูสอ่ะอืมเนื้อยังเต็มอยู่เลยลูก
Daar zie ik hier veel vlees.
ย่า นกโอ๊ปอ่ะอืมแยกออกกระดูกกลางอ่ะดิแก๊กมามาเอ๊ะจ้ะ
Kijk, zo moet bot.
เนี่ย
Hij is ook een bot.
Maar nee, want daar hangt nog ik weet niet hoeveel vlees aan.
เอามาให้มามา
Amai.
เนี่ยแยกออก
In Afrika, vecht, in Afrika vechten ze daarvoor.
อย่าแล้วหนูก็ แห้ง อ่ะ ย่า
Zijn we in Afrika?
Ah nee, een geluk.
อื
Ze doen u dood voor, uh, voor uw stukje kip.
ม บอกอยู่แอฟริกาเด็กไม่มีกินนะมาบอกลูก
Maar wil je gewoon in Afrika? Wil je in Afrika zijn?
กินดีๆลูกทำดีๆค่อยๆทำฝึก วันนี้หม่าม้าไม่แกะกระดูกให้ อืม อืม อันนี้ลูกไข่แท้ กระดูกหมูแห้งจนเกลี้ยงนะคะ อืม ยายดาวันนี้นอนกับยายเหรอนะ
ค่ะ
ประมาณนั้น บอกให้มาม่าพักผ่อน
เพราะมามาไม่สบาย
อืมมาม่าเป็นโคโรนา ยายดาอยู่ด้วยมากไม่ได้ เดี๋ยวยายดาติด
Mama misschien aan het poetsen thuis. <clears throat>
ฮ่าโฮปนิก
Ik hoop wel.
อืม
Wat ik doen?
ใส่ลูกสาวเก็บบ้านอยู่นะอืมไม่หลับปุ๋ยแล้ว อืมเหมือนกัน บรรยากาศวันนี้นะคะ
อืม
อืมอืมเก่งมากเอาวางไหมเนี่ย เนี่ย อือหือลูกชายแท้ห้ามเกลี้ยงเลย น้องไอโอเคไหม
Hmm.
แฮนกระดูกครั้งแรก <laughs> ครับผม
Mama, waarom ben ik zelfs bijna in elke video?
ก็ family ไงลูก
Ik ben al bijna nog.
อืม
Ik ben al bijna nog.
Ik heb nog niets gegeten.
Niks, wauw.
Straks is het weer zagen van ik heb honger.
อืม
Mama, waarom is papa niet zo vaak lief?
อือหือ อย่าป้า ป้า
Tegen zijn eigen familie?
อืมโอ้ยโอ้ย รีบเซ็นนะป้าป้า
Kijk. Voilà. Zo moet de been zijn. Niks meer
Kijk.
อืม
aan. Aha.
ตำแตงน้ำปลาร้ายั่วอืม อืม วันนึงนะคะ หมดไปอีกวันอยู่บ้านเนาะ สารพัดวันนี้ ป้าป้านี่วิ่งตั้งแต่เช้าเลย กับลูกสาว
Wien?
อย่าวิ่งให้ใจไปลุกวิ่งดูนอารสฟอร์สุด
Niet gewien, maar
ดานาวิ่ง
met de fiets.
ดานาเบรงออน
Ik bedoel auto.
อย่าโอ้โหเขาไม่ได้วิ่งเขาขับรถไปพะนะ
Mama, is al lang geleden dat papa ooit gelopen hebt.
<laughs> มักซิมเถียงว่าไม่ได้วิ่งนะคะก็ไปรถขับรถ ทำธุระเนาะ
Mama, het is al lang geleden dat papa gelopen heeft. Een paar jaren geleden.
อือหือ อืมมักซิมกินซิกเกอร์เลตหรือลูกข้าวเหนียวหรือหยิบอย่างนั้นเนาะ อร่อยไหมได้กินเหมือนข้าวเหนียวไงลูก อืมหยิบขึ้นมากัดเลยไก่อะ มันต้องอย่างเงี้ยตั้งอีมีแหง ยั่วๆน้ำปลาร้า เนี่ยโชว์เอาอีกไหมอ่ะมามาให้ชิ้นเล็ก no
Een klein stukje.
กินน้อยอ่ะกินน้อยเพราะเป็นกระดูกอ่ะมาแกะกระดูกให้ไหม
ไม่เอา
ไม่เอา
Miauw.
ไม่เอาไม่เอาครับ
Miauw. Zit een poes.
ลงมือแล้วหลานก็กินมือแล้วนะกำข้าวเหนียว <laughs> ยายดากินข้าวเหนียวอ่ะยายก็ลุยข้าวเหนียวแล้ว ตุยน้ำปลาร้าด้วย
Naïm.
อืมกินน้อยจังอ่ะมาม่าไม่ทำแล้วนะกับข้าววันนี้อืม
Im. Mama.
อือหือ กิน
Maar ik ben, ik ben niet in elke video zijn, hè. Dat moet niet, hè. Ik ga mijn bord in de keuken doen.
ห่วงเล่นเกมมามากันอ๋อแซ่บๆยำแรงพี่น้องจ๋าไปแล้วนะคะฝรั่งน้อยห่วงเล่นเกมกินข้าวหน่อยเดียวเดี๋ยวมาถามหิวจะปล่อยให้อดหันกล้องให้หม่าม่ามาทางนี้แกลนเบกอะแกลนเบกอะนี่นี่อืม dry bin นี่ลัดมามักข้ามมาอ่ะ It's good thank you man
Ik zeg laat maar, maar dan.
อืมเดี๋ยวจะชู้ใจหือหือเอาหมูไหมเอาหมูกับยายไหมแย่งกันสองน้าหลานไอ้สองยายหลาน
Mm.
อืมอืมแซ่บเปรี้ยวมะนาวมันเด่นเปรี้ยวนะฮะจะกินตาแจ้งเผ็ดเผ็ดเปรี้ยวเค็ม สุดยอด มีแหง นะมีดาดา กินแล้วมีแหงไหมยาดา อืม อืมสิบนิ้วเลยเหมือนกันเลย อ่ะ ไอ้เสาหลักบังยาดาพอดีเลยอ่ะอืม เสียทรงหมดเลย แก้มตุ้ยเข้าติดหัวเลย ดูดทุกนิ้ว อืม เอาข้าวไหม อืม หิวอร่อยงั้นเลยเหรอ เอาหมดไหม โอ้โหสองคนเรามากินข้าวแข่งกัน กินข้าวแข่งกันยายเป็นหมูคนเดียว อืม อิ่มแล้วนะฮะ
เออเออ
<laughs> อือฮึ ฝรั่งกินไม่เป็นกินไก่เนื้อติดกับ โอ้โหอันนี้ก็ไม่กินหนัง เมียเก็บกินหมด อืมแซ่บไหมยะดา เริ่มจะหลับแล้วทีนี้ อย่าเคี้ยวข้าวหลับอะลูก อิ่มแล้วพี่น้องจ๋า อืม ยาดาเคี้ยวเหงี่ยงกันนะคะ ยายดาเหนื่อยไหมวันนี้เล่น ฮะ ไอ้ตัวนี้ก็หลับทีเนี้ย <laughs> อย่าแย่งก่อน ช้านะยายกินนี่หมดนะ อืม ช้านะ ยายกินนี่หมดนะ
Och,
อืม อืมว่ามันดุริงกะ
maar ah, daar.
อ่า โอ เค
Hij is al weg.
จ้ะ โอเคนะคะพี่น้องคะขอบคุณทุกกำลังใจ ค่ะบ๊ายบาย ฝรั่งเก็บแล้วอืมปู่ยังไม่ลงมากินเนาะทำเผื่อไว้ละเดี๋ยวมาก็หากินเองนะ